วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบหก นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในพิธีการบำเพ็ญพระราชกุศล งานวันกรมพระปรมานุชิตชิโนรส ในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส ณ พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ประสูติแต่เท้าทรงกันดารหรือเจ้าจอมมารดาจุ้ย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสามร้อยสามสิบสาม ทรงผนวชตั้งแต่ทรงพระเยาว์และเป็นพระราชวงศ์พระองค์แรกที่ทรงได้รับการสถาปนาให้ดำรงตำแหน่ง สมเด็จพระสังฆราช เป็นพระองค์ที่เจ็ดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โดยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ทรงได้รับการยกย่องจากองค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ให้ทรงเป็นบุคคลผู้มีผลงานดีเด่น ด้านวัฒนธรรมของโลก โดยทรงพระปรีชาสามารถทางด้านอักษรศาสตร์ ผลงานที่ทรงพระนิพนธ์ไว้มีเป็นจำนวนมาก เนื้อหาหลากหลาย ทั้งประเภทร้อยแก้วและร้อยกรอง ปรากฏเป็นวรรณคดีอันล้ำค่า อยู่คู่ชาติบ้านเมืองตราบเท่าทุกวันนี้ อาทิตย์ลิลิตตะเลงพ่าย สมุททโคตคำฉันตอนปลาย ปฐมสมโพธิกาถา กฤษณาสอนน้องคำฉัน สรรพสิทธิ์คำฉัน รายยามหาเวสสันดรชาดก กลงด้านเริ่มปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และพระราชวงศาวดารกรุงศรีอยุธยา